เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถเวสป้าสปรินท์ทำยังไงมาดูกัน ถอดท่อก่อน อึ๊บ
คือถามว่าจริงๆจำเป็นต้องถอดท่อไหมสำหรับบางคนเนี่ยไม่ต้องถอดท่อก็ได้ นะไม่จำเป็นต้องถอดท่อทำก็ได้แต่ว่าถ้าอยากให้ละเอียดอยากให้ทำงานง่ายหน่อยต้องถอดท่อทำเพราะว่าตัวน็อตอะไรเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังท่อบางทีเราก็เอาไม่ออก
น็อตท่อก็ไม่ยากเนาะถอดแต่ละอัน
ยาก
<laughs>
โคตรยากเลย4ตัว น็อต4ตัว
ต้องใช้ปืนลมยิงไหม
จริงๆก็ตัวเนี้ยคือเวสป้าผมว่าช่างที่ทำเนี่ยเจอปัญหาอย่างนี้บ่อยคือตัวน็อตน้ำมันเครื่องเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแน่น มือถอดไม่ออกพอมือถอดไม่ออกเราจะใช้บล็อกนี่มันก็ไม่มีตัวนี้คือน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง ตัวนี้คือกรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ติดกันตัวท่อเนี่ยมันจะพาดตัวนี้ไว้อยู่ทำให้ใช้ปืนลมยิงไม่ได้ประแจก็หามุมเข้ายากผมก็เลยเลือกที่จะถอดอันนี้ออกก่อนเลยถอดท่อแล้วก็ทำชัวร์ โอเค นี่ คราวนี้มันจะมีกรองตัวหนึ่งอยู่ข้างในนะครับเป็นตัวกรองน้ำมันเครื่องอีกชั้นหนึ่งตัวนี้ก็ดึงออกไม่มีอะไร เรามาดู ตัวนี้ถอดกรองน้ำมันเครื่อง
อืม
อาจจะมีเครื่องมือเฉพาะนิดนึงนะถอดกรองน้ำมันเครื่องนี้คือกรองน้ำมันเครื่อง
อืม
กรองน้ำมันเครื่องถามว่าจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทุกครั้งไหมผมว่าเป็นครั้งเว้นครั้งก็ได้นะไม่จำเป็นทุกครั้งก็ได้นะแต่ถ้าบางคนเขาโอเคเขาอยากรักษารถอย่างเงี้ยเขาก็เปลี่ยนทุกครั้งเลยก็ได้
อันนี้ขันยากไหม
ก็ต้องใช้วิธีหน่อย
ถ้าบางคนอยากทำอยู่บ้านทำไง
โอ้ผมว่ายากอยู่
อันนี้ยากยากตรงตัวนี้
ใช่แต่ถามว่าทำยากแต่ทำได้ไหมทำได้ครับตัวนี้ก็คือปึ๊บนี่กรองน้ำมันเครื่องอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เอาออกมามันอาจจะเปื้อนๆหน่อยก็ไม่ต้องไปวอลลี่มันตรงนี้เราเดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดกันอีกทีหนึ่งก็ได้ เวสป้าจะมีตัวนี้ด้วยกรองน้ำมันเครื่องอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้ก็เอาออกมาก็ซับหน่อยทำความสะอาดหน่อยแล้วก็ดูว่าอย่างเงี้ยมีเศษเหล็ก มีพวกเศษนู่นนี่นั่นติดอยู่นี่
อืม
แล้วก็เขี่ยมันออกมาขนแมวเหรอเนี่ยมาได้ไงมาเนี่ยมีแมวอยู่ข้างในหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> โอเคตัวนี้พอเช็ดเสร็จโอเคก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม
ใช่ เอาลงมา กรองน้ำมันเครื่องเราใช้ยี่ห้ออะไรครับวันนี้
อันนี้ผมใช้ oyabun ครับ oyabun
ยี่ห้อนี้พิเศษยังไง
พิเศษยังไงไหมทั่วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาดิ
ใช่ ทีนี้สำหรับตัวนี้ไม่แพงมากเพื่อที่จะสำหรับเปลี่ยนทุกครั้งก็ได้แต่ถ้าใช้มาลอสซี่อย่างนี้ตัวนี้200อย่างเงี้ยแบบมาลอสซี่ตัวหนึ่ง 600ถามว่าไหวไหม
อืม
กับการต้องใช้ตัวธรรมดาแล้วเปลี่ยนทุกครั้งดีกว่าที่จะใช้มาลอสซี่ครั้งหนึ่งแล้วแบบนานๆทีเปลี่ยนนะผมว่า
แล้วมาลอสซี่มันต่างจากโอ๊ย ตัวนี้ยังไงอะ
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกกองกระดาษอะไรอย่างเงี้ยภายในแต่ผมว่า
ไม่ต่างมาก
มันต่างไหมมันต่างแต่ผมว่ามันไม่ได้จำเป็นมากขนาดที่จะต้องใช้ตัวแพงมากขนาดนั้นใช่
อ๋อ
เรามันก็สามารถกรองด้วยมันขอให้มันมีเป็นกรองอ่ะก็ดีมันก็โอเคแล้วครับ
อ่ะใส่ยากเหมือนตอนถอดไหม
ไม่ตึงมือนะอย่าขันแน่นนะกรองน้ำมันเครื่องไม่ควรขันแน่นใช่ไม่ควรขันแน่นนะครับขันแค่พอตึงมือแล้วพออย่างตัวนี้ผมก็เดี๋ยวจะบอกอีกอย่างนึงก็คือเรื่องสำคัญเลยนะเวสป้าเพราะว่าบางที
อันนี้สำคัญ
เรื่อง O-ring
อืม
ใช่เมื่อกี้ผมก็ถอดออกมาเช็ดทำความสะอาดเนี่ย O-ring ที่อยู่ตัวนี้เป็นตัวกันน้ำมันไม่ให้ซึมอีกชั้นหนึ่งจากตัวน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้สำคัญเหมือนกันพยายามมาออกมาดูถ้าไม่ได้เปลี่ยนใหม่ก็เช็คฝุ่นนะเช็ดมันออกแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม
โอลิงสำหรับบางท่านที่ไม่เข้าใจมันก็คือ
ยาง
ยางรอง
ถูกต้อง O-ring ring ก็คือแหวนจากทรงของมันก็คือ ring เป็นกลมๆนี่แหละ
อ๋อโอริง
ใช่ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะขันละตัวนี้ผมไม่ใช้บล็อกลมแล้วนะผมใช้แค่เอาออกตัวนี้ผมจะขันแค่ ในน้ำหนักของมือ พอดีของมืออันนี้อยากแนะนำกับคนที่ทำรถนิดนึงเรื่องอย่างน็อตยึดปลายท่อตัวเนี้ยอันเนี้ย
อืม
ผมจะบอกว่ามันเป็นขี้เกลือค่อนข้างที่จะบ่อยมากเกือบทุกครั้งที่ผมเห็นเวลาใช้ไปนานๆ
อืม
ก็แตะจาระบีหน่อยนะคะถ้าแถวบ้านเขาเรียกว่าต้วย
อืมด้วย
ในการต้วยจาระบีนิดนึงเพื่อป้องกันไม่ให้การเกิดขี้เกลือหรือทำให้น็อตนั้นประสานกัน
<laughs>
เป็นชิ้นเดียวกันกับตัวแข้งนะครับผม
เออ
จะได้ถอดรอบหน้าจะได้ถอดง่ายขึ้น
เคยเจอขี้เกลือแล้วแกะไม่ออกไหม
โอ้โห มีน็อตใช่น็อตพังเลยก็มีสุดท้ายก็ได้เจาะน็อตออกก็มี
บ่อย เออ
ใช่อย่างเงี้ยทำอย่างนี้ทุกครั้งจะเป็นการรักษารถ จริงๆทำกับทุกตัวก็ได้นะจาระบีมันไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้น็อตคุณลื่นแล้วก็ล็อกไม่อยู่นะ
อ่ะน้ำมันเครื่องที่เราใช้ครับโอนี้
วันนี้ใช้เป็น pakelo
อืม
นะครับผมเป็นเบอร์ 10W40 ค่าส่วนมากเป็นค่ามาตรฐานนั่นแหละนี่ช่องเติมน้ำมันเครื่อง
ขันยากไหมพลาสติกตัวเมื่อกี้
ไม่ขันไม่ยากครีมตัวเดียวก็ออกครีมธรรมดาหนีบเลยก็สำคัญคือต้องมีกลวยหน่อยก็จะดีนะเพราะว่าเวสป้านี่มีปัญหาเรื่องนี้แหละเติมน้ำมันเครื่องเติมยาก
ถ้ากลวยอยู่ไกลเรียกกลวยเอ้ยอย่างนี้มันไม่มานะ
ไอ้กลวย
<laughs> ทุย
สังเคราะห์แท้ครับ 100% ก็เติมลงไปในช่องนี้เลยทีนี้ตัวเวสป้าจะใช้น้ำมันเครื่องคือหนึ่งกระปุกอ่ะมันจะเป็นลิตรหนึ่งเนาะอันนี้บางคนเขาไม่
อืม อืมเติม
get ไงอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ get เอ๊ะทำไมใช้ต้องซื้อ2กระปุกอะไรอย่างเงี้ยไปศูนย์บางทีเขาก็จะให้2กระปุกอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันใช้อยู่กระปุกกับอีกนิดนึง1กระปุกกับอีก100หรือ200ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นก็ตัวกระปุกที่เหลือก็เก็บไว้เปลี่ยนรอบหน้าก็ได้
เราจะรู้ได้ไงว่ามันเต็ม
ผมโปร เกลียดวะ
คนมาดูเลยจะกาออกกูจะได้อะไรกับมึงไหมอีกเลย
โอเคเราจะให้ดูกันอย่างนี้เลยแล้วกัน
อ่า
คือเดี๋ยวผมจะสอนวิธีวัดง่ายๆสมมุติผมเติมไปแล้วนะประมาณนี้
อืม
แล้วก็ ตัวเนี้ย ตัวก้านที่เราถอดออกมาตัวเนี้ย ตรงเนี้ยที่ว่ามันเป็นตัวเหมือนสลักเนี่ยเห็นไหมครับเป็นลายอย่างเงี้ย เอาไว้วัดน้ำมันเครื่อง เอาไว้วัดน้ำมันเครื่องนะตัวนี้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราแหย่ลงไปอ่ะต้องมีน้ำมันเครื่องติดขึ้นมา ตรงนี้ถ้าเกือบเกือบเต็มได้ก็ดี ถ้าอย่างเงี้ยมันตกลงมาตรงปลายๆนี้ก็แสดงว่ามันน้อย ก็ตั้งรถให้ตรงไม่ยากครับตั้งรถให้ตรงสมมติตั้งรถให้ตรงแล้วก็แทงลงไป
เซียว
ไม่เป็นไร
อืม
เราขึ้นมาดูอ่ะอันนี้มีเท่าไหร่แล้วอันนี้เห็นไหม อันนี้มีอยู่ครึ่งหนึ่งละ
เดี๋ยวมันไม่โฟกัส
เห็นไหม
ไม่เห็นว่า <laughs> ยากจังเอ้ยติละ
เห็นไหม
เอ อมันยังไม่ขึ้นมันยังไม่ขึ้นเต็มขีด
ใช่แต่ถามว่าโอเคไหมอย่างนี้ก็โอเคละประมาณครึ่งหนึ่งแต่ว่าอยากให้ดีควรที่จะสตาร์ทรถเพื่อให้น้ำมันเครื่อง run ไปก่อนสตาร์ทรถอย่างเงี้ยเติมไปสตาร์ทให้มัน run เข้าไปแล้วก็ดับเครื่องแล้วดูว่าน้ำมันเครื่องตกมาเท่าไหร่แล้วเราค่อยวัด
อ่า
วิธีวัดน้ำมันเครื่องที่ถูกต้องครับ
ทั้งคลิปนี่ไคลแม็กตรงนี้
ใช่
ที่เหลือได้ไปตัดออกเยอะเลย
<laughs> เพราะว่าพอเราสตาร์ทขึ้นไปอ่ะน้ำมันเครื่องที่มันเข้าไปดักอยู่ในเครื่องต่างๆอ่ะมันจะหายไปแล้วเราก็จะค่อยมาวัดกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องครั้งแรกไปแล้วอย่างนั้นถูกต้องที่สุด
อืม ครับ
โอเค